โบกนิ้วสะบัดหน่อยวันนี้ผมจะพามาเที่ยว Harry Potter Vision of Magic ที่เกาะเซนโตซาสิงคโปร์กันครับ รอบนี้ผมซื้อบัตรผ่าน Klook อย่าลืมใช้โค้ดแชมป์ Klook ได้ลดราคาอีกครับ มาถึงเราก็จะได้รับไม้กายสิทธิ์แล้วเข้าไปลุยกันเลย เปิดด้วยห้องแรกเราจะได้ขึ้นรถเมล์ Knight Bus เพื่อเดินทางเข้าสู่โลกแห่งเวทมนต์ ตื่นตาตื่นใจมาก ถัดมาก็จะถึงบ้านตระกูลแบล็กในห้องนี้จะมีผังครอบครัวและเตาผิงให้เราได้ลองเล่นกับไม้กายสิทธิ์ด้วยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาถึงกระทรวงเวทมนต์วิธีการเข้ากระทรวงก็ง่ายๆ แค่โทรศัพท์ที่ตู้อย่าลืมเล่นกันด้วยนะครับ ไฮไลท์ในกระทรวงก็ต้องห้องเก็บลูกแก้วพยากรณ์ในกองปริศนา ในห้องนี้เราจะได้หาคำพยากรณ์กันด้วยนะครับ ห้องถัดมาสานฝันผมมากกับประตูเพื่อเข้าสู่ห้องแห่งความลับ เหมือนได้เข้าไปอยู่ในหนังจริงๆเลยครับ ได้เจอบาซิลิสด้วยนะ เหมือนกับในภาพยนตร์ Harry Potter กับห้องแห่งความลับเลยครับ ห้องถัดมาเราก็จะได้ไปอยู่ในกระเป๋าเดินทางของนิวส์ สคาแมนเดอร์เพื่อเจอสัตว์มหัศจรรย์ต่างๆครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงในตรอกน็อกเทิร์นที่เต็มไปด้วยวัตถุศาสตร์มืด ในห้องนี้เราจะได้ลองเสกตรามารด้วยนะ เมื่อเดินผ่านตู้อันตรธาน เราก็จะได้เข้ามาที่ห้องต้องประสงค์ในฮอกวอตส์ที่เก็บของสำคัญสำคัญจากในภาพยนตร์ไว้มากมาย ตื่นตาตื่นใจสุดๆ ผมใช้เวลาในห้องนี้นานมากๆครับ ไล่เวทมนต์ให้พิณทำงานแล้วเดินไปหาปุกปุยกัน ถัดมาเราก็เดินมาถึงทางเดินที่ชั้น สาม ด้านขวามือในปราสาทฮอกวอตส์ได้เจอกับน้องปุกปุยน้องหมาสามหัวที่เฝ้าประตู กุญแจมีปีกจาก Harry Potter ภาคแรกศิลาอาถรรพ์และจบที่ห้องสุดท้ายจะได้พบการต่อสู้ของโวลเดอมอร์กับแฮร์รี่ และชัยชนะที่ปราสาทฮอกวอตส์ ก่อนกลับอย่าลืมแวะดื่ม Butterbeer ด้วยครับ ใครมาสิงคโปร์ไม่อยากให้พลาดเลย จองตั๋ว Harry Potter Vision of Magic ผ่าน Klook ใช้โค้ดแชมป์ Klook ได้ลดอีกครับ